เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องของคุณโอ๋ครับคุณผู้ฟัง ผมแนะนำตัวคุณโอ๋นิดนึงนะครับ คุณโอ๋เขาบอกผมว่าตอนที่คุยกับผมเนี่ยเขาอายุสามสิบห้าแล้ว แล้วก็ทำงานขับรถส่งสินค้ามานานมากๆ ทำมาราวๆห้าปีกว่าได้ บริษัทก่อนหน้านั้นก็ขับรถส่งสินค้าเหมือนกัน แต่ว่าเป็นรถคนละประเภท ซึ่งไอ้เรื่องที่มันเกิดขึ้นนี้ครับ มันเกิดขึ้นในตอนที่คุณโอขับรถบรรทุกสิบล้อ หรือไม่ก็ที่เขาเรียกว่ารถพ่วงคู่ใจนั่นแหละ ขับไปส่งสินค้าให้ทางบริษัท ขับข้ามจังหวัดเลยด้วย โดยที่ส่วนมากนะครับ ก็จะวิ่งภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกเนี่ยแหละ โดยเฉพาะเส้นทางการเข้าออกของโรงงานอุตสาหกรรม และด้วยความที่ทำงานขับรถส่งสินค้านะครับ เวลาทำงานมันก็ไม่ได้เป็นเวลาที่มันตายตัว ขึ้นอยู่กับคิวรับของส่งของด้วย และมันก็แน่นอนครับ ถ้าขับรถใหญ่แบบนี้ การขับรถตอนกลางคืนมันก็เลยกลายเป็นช่วงเวลาหลัก คุณโอเขาบอกว่าเขาเป็นคนโคราชนะ พื้นเพครอบครัวของเขาทำไร่ทำนาเหมือนชาวบ้านทั่วไป พอเขาเรียนจบก็ออกมาหางานทำในเมือง ซึ่งไอ้รถพ่วงคู่ใจประสบเหตุของเขาในครั้งนั้น มันคือรถเก่าของทางบริษัทที่เขาทำงานครับ เป็นตัวรถที่เป็นบรรทุกหัวลากอะนะครับ แล้วก็ต้องพ่วงตู้คอนเทนเนอร์ไปด้วย มันค่อนข้างจะยาวแล้วก็เทอะทะขับยากนิดนึง คุณโอเขาจำได้ดีครับ ว่าช่วงที่มันเกิดเรื่องมันเป็นช่วงก่อนเทศกาลปีใหม่ พอช่วงก่อนเทศกาลปีใหม่แล้วมันเป็นช่วงหยุดยาวแบบนี้ ทางบริษัทคุณโอก็เลยต้องเร่งเคลียร์ของออกให้หมดโรงงาน ก่อนที่จะหยุดยาวหลายวัน ในครั้งนั้นครับ คุณโอเขาได้รับมอบหมายงานด่วน คือการที่จะต้องไปรับตู้คอนเทนเนอร์เปล่าที่ท่าเรือแหลมฉบัง จังหวัดชลบุรี แล้วก็ต้องรีบตีรถกลับมาที่โกดังแถววังน้อย เนื่องจากในเช้าวันรุ่งขึ้นจะมีสินค้ามาโหลดเข้าตู้นะครับ แล้วก็ต้องรีบนำไปส่งต่ออีกทีนึง ถ้าเกิดมาไม่ทันเวลาโหลดคราวนี้เรื่องใหญ่ เพราะว่าปกติแล้วนะครับ ถ้าเป็นรถส่งของที่มันเป็นหัวลากตู้คอนเทนเนอร์ มันจะมีเวลาในการเข้าออกครับ แล้วก็ต้องเป็นเวลามากๆด้วย ถ้าเลยคิวของเราก็จะเป็นคิวของรถคันอื่น แล้วก็ต้องมาต่อคิวใหม่ คราวนี้ก็จะต้องเสียเวลาหลายชั่วโมง กว่าจะกลับรถ กว่าจะรอคิว เพราะอย่างนั้นครับ ในวันออกเดินทางขาที่จะไปเอาตู้คอนเทนเนอร์ที่ท่าเรือเนี่ย คุณโอเขาบอกว่าเขาออกประมาณสี่ทุ่มกว่าๆ แล้วทีนี้ไอ้เส้นทางปกติที่วิ่งอะนะครับ มันจะเป็นช่วงวิ่งมอเตอร์เวย์ แล้วก็ไปออกบางปะอิน อันนี้คือเส้นทางไปปกตินะ แล้วในวันนั้นมันเป็นช่วงก่อนวันหยุดยาวอะนะครับ มันก็เลยทำให้คนส่วนหนึ่งที่บริษัทปิดยาวกันแล้ว ทยอยออกเดินทางต่างจังหวัดกัน ในวันนั้นครับคุณโอเขาจำได้ ว่าเขาขับรถเดินทางตามปกติไปได้สักพักหนึ่ง ก่อนที่เขาจะเห็นป้ายด้านหน้าที่มันเป็นป้ายไฟนะครับแล้วก็เขียนเอาไว้ว่าด้านหน้ามีจราจรหนาแน่น แล้วหลังจากนั้นเพื่อนคนที่ขับรถนำไปก่อนหน้าก็โทรมาบอกคุณโอ ว่ามอเตอร์เวย์เนี่ยติดหนักมาก ติดแบบขยับได้ทีละนิดเลยเนื่องจากด้านหน้าเกิดอุบัติเหตุด้วย แล้วรถคนออกต่างจังหวัดก็หนาแน่นสุดๆและจากคำบอกของเพื่อนที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยแหละครับมันก็เลยทำให้คุณโอเครียดเลย เพราะว่าถ้าติดแบบนี้กว่าจะถึงวังน้อยมันต้องเลยเวลาลงตู้แน่ๆ หรือไม่แน่นะมันอาจจะเลยไปถึงเช้าเลยด้วยซ้ำ และถ้ามันเป็นแบบนั้นมันก็จะกระทบกับคิวโหลดของทันที ในตอนนั้นครับคุณโอก็เลยคุยกับเพื่อนแล้วก็พูดกันถึงเรื่องทางลัดเส้นหนึ่ง ที่เพื่อนเขาบอกว่ามันเป็นเส้นถนนเก่าที่เขาตัดเข้าจังหวัดฉะเชิงเทรากัน แล้วก็วนมาออกวังน้อยได้คือบอกประมาณนี้นะครับซึ่งคุณโอเองก็คลับคล้ายคลับคลา ว่าไอ้เส้นนี้ทั้งรุ่นพี่ทั้งเพื่อนเคยคุยกัน ว่ามันสามารถเดินทางได้ แล้วก็เหมือนกับเป็นบายพาสในบายพาสอีกทีนึง ถึงแม้ว่าถ้าไปเส้นนั้นมันจะเดินทางไกลกว่าปกตินะครับ แต่ถ้ามาเทียบมาเวทกันกับการที่อยู่บนถนนที่รถติดแล้ว การที่เดินทางอ้อมหน่อยในถนนบายพาสเส้นนั้น มันก็น่าจะทำให้คุณโอถึงที่หมายเร็วกว่าปกติ แล้วก็ยังคงอยู่ในช่วงเวลาที่สามารถโหลดของในคิวได้ และจากบทสนทนานี้กับเพื่อนเนี่ยแหละครับมันก็เลยทำให้คุณโอตัดสินใจเดี๋ยวนั้นเลย เขาหาจังหวะแล้วก็เลี้ยวเข้าถนนเส้นนั้นทันทีที่เจอแยก ซึ่งในตอนที่เลี้ยวเข้าไปอะนะครับไฟทางมันก็ยังมีปกติเลยทุกคน ยังไม่ได้ดึกมากด้วย แต่พอขับรถเข้าไปหลักสิบกิโลเมตรถนนด้านหน้าเนี่ยมันเริ่มเปลี่ยนสภาพไป สองข้างทางมันเริ่มเป็นป่ารกสลับกับไร่อ้อยสูงๆแล้วก็มีชุมชนบ้างเป็นระยะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะครับเส้นนั้นมันจะเป็นพื้นที่เกษตรกรรม และพอขับพ้นเขตชุมชนไปมันก็จะมีแต่ความมืดสนิทเลย ไฟฟ้าส่องสว่างบนถนนก็แทบจะไม่มี ตอนนั้นเนี่ยเขาจำได้ดี ว่ามันมีเพียงแค่ไฟหน้ารถของเขาเท่านั้นที่สาดส่องไปด้านหน้า หลังจากนั้นครับคุณโอเขาเหลือบมองดูนาฬิกา แล้วก็เห็นว่ามันเที่ยงคืนกว่าแล้ว คือบรรยากาศมันเริ่มเงียบสงัดจนน่ากลัว และปกติแล้วนะครับถึงมันเป็นถนนเส้นรองอะนะมันก็จะมีรถกระบะหรือไม่ก็รถตู้ของชาวบ้านขับสวนมาบ้าง และยิ่งเป็นช่วงเวลาที่มันใกล้จะหยุดยาวปีใหม่มันก็น่าจะมีบ้างแหละคนมาทางลงทางลัดอะไรแบบนี้ แต่นี่เปล่าเลยครับไม่มี ถนนเส้นนี้มันเงียบแบบเงียบสุดๆเลย ไฟทางก็ไม่มีถนนก็ดูเป็นถนนลูกรังแล้วก็ดูแคบกว่าปกติ ซึ่งถึงคุณโอเขาบอกว่าเขาจะบ่นให้ฟังแบบนี้ก็เถอะ แต่ยังไงเนี่ยในใจเขาคิดว่ามันเปลี่ยนทางไม่ได้แล้วล่ะ ถอยรถกลับมามันก็จะช้ากว่าเดิม สิ่งเดียวที่เขาทำได้เลยก็คือต้องขับรถเดินหน้าต่อไปอย่างเดียวเท่านั้น คุณโอเขาขับรถต่อไปได้อีกประมาณครึ่งชั่วโมงได้ ก่อนที่เขาจะเริ่มมีความรู้สึกแปลกๆก่อตัวขึ้นมา เขาบอกว่าในตอนนั้นนะครับ ในรถของเขามันมีความรู้สึกเย็นวาบ ทั้งๆที่อากาศในรถมันก็เป็นอากาศปกตินะ เพราะว่าเขาเปิดแอร์ทิ้งเอาไว้เบาๆ คลอเอาไว้ให้พอหายใจออกเท่านั้น แต่กลับกันมันดันมีความรู้สึกเย็นๆขึ้นมาตั้งแต่ฝ่าเท้า แล้วในตอนนั้นเอง ในขณะที่เขาส่องสายตามองไปที่ท้องถนนด้านหน้า คุณโอเขาดันเห็นว่าตรงจุดด้านหน้าจุดหนึ่งมันดันมีคนแปลกๆคนหนึ่งกำลังยืนอยู่ริมข้างถนนฝั่งซ้ายมือ ท่าทางของคนคนนั้นมันเหมือนกับว่าเขากำลังโบกรถอยู่ ในตอนนั้นครับ คุณโอเขาตัดสินใจชะลอความเร็วลงทันที คิดในแง่ดีว่าอาจจะเป็นชาวบ้านที่รถเสียกลางทางหรือเปล่า แล้วก็กำลังขอความช่วยเหลือด่วนอยู่หรือเปล่า แต่หลังจากนั้นพอเขาขับรถเข้าไปใกล้ ระยะจากสายตาก็คือไม่เกิน ห้าสิบ เมตร จังหวะที่ไฟหน้ารถสาดส่องไปที่คนคนนั้น คุณโอเขาก็ได้เห็นว่าผู้หญิงคนนั้นเขาร่างกายสูงผอมผิดปกติ คือสูงแบบคนแห้งๆ แล้วก็เก้งก้างมากๆ เสื้อผ้าที่เธอใส่ดูเก่าจนซีด ซีดเป็นสีขาวหม่นๆ ดูเหมือนเป็นชุดกระโปรงยาวๆ หรือไม่ก็ชุดเดรสเก่าๆสักอย่างหนึ่ง แขนของผู้หญิงคนนั้นครับ เธอยกมือขึ้นแล้วก็โบกปัดไปมา แล้วการโบกของเธอมันก็ดูเหมือนเป็นการโบกที่ไม่ได้โบกแบบปกติ แต่มันเป็นการโบกแบบเร่งรีบ เหมือนกับว่าอยากจะให้คุณโอจอดเดี๋ยวนั้นเลย ในตอนนั้นคุณโอเขามองดูนาฬิกาบนคอนโซลรถ แล้วก็เห็นว่าเวลาตอนนั้นมันคือตีหนึ่งสิบห้านาที ตีหนึ่งกว่าแบบนี้ในถนนเปลี่ยวๆ มันคงไม่มีคนมายืนโบกรถกลางถนนแบบนี้แน่นอน ยิ่งไปกว่านั้นก็คือระแวกนั้นมันไม่มีบ้านคนอยู่เลย ซึ่งถ้ามันเป็นคนปกติจริงๆอะนะครับ เขาก็ต้องมีท่าทีกลัวหรือไม่ก็ต้องระมัดระวังอะไรให้มันมากกว่านี้ แต่นี่เปล่า เธอยืนนิ่งๆ แล้วก็โบกมือไปอย่างเดียว และจากสิ่งที่เห็นแล้วก็ประสบการณ์การขับรถของคุณโอเนี่ยแหละ แวบแรกครับเขารู้ตัวเลย สิ่งที่เห็นด้านหน้านี่ไม่ใช่คนแน่นอน เพราะอย่างนั้นเขาจึงตัดสินใจไม่จอด เหยียบคันเร่งสวนผ่านไปทันที โดยที่จังหวะรถเคลื่อนผ่านผู้หญิงคนนั้น สายตาของเขาก็เหลือบมองกระจกข้างอย่างรวดเร็ว แล้วไอ้เงาสะท้อนของกระจกมองข้าง มันก็เผยให้คุณโอเห็นว่าผู้หญิงที่โบกมืออยู่ข้างทางเธอก็หันหน้ามองตามรถไปจนสุดคอ ก่อนที่ร่างกายของเธอมันจะค่อยๆบิด เหมือนกับว่าเธอหันหน้าไปทางตัวไปทางแล้วก็เอี้ยวตัวชายตามองรถคุณโอมาแบบไม่ละสายตา และจากภาพที่เห็นนี้เนี่ยแหละครับคุณโอเขามั่นใจแล้วว่าสิ่งที่เขาเห็นมันต้องเป็นสิ่งที่เขาคิดอย่างแน่นอนนั่นก็คือผู้หญิงคนนี้น่าจะคือผี ในตอนนั้นครับใจหนึ่งเนี่ยมันรู้สึกโล่งนะที่เขาตัดสินใจถูกไม่จอดรถ แต่อีกใจหนึ่งก็กล้าๆกลัวๆเขาจึงเอื้อมมือไปเปิดวิทยุเสียงดังเลยแล้วก็เร่งรถออกจากจุดๆนั้น ซึ่งหลังจากนั้นน่ะนะครับพอขับรถผ่านจุดที่เจอผู้หญิงคนนั้นมาได้สักพักใหญ่ๆ น่าจะราวๆเกือบๆสิบกิโลเมตรได้ คุณโอเขาก็คิดว่าคงจะปลอดภัยแล้วมั้ง แต่เปล่าเพราะว่าความรู้สึกของเขาหลังจากนั้นเนี่ยเขาดันรู้สึกเหมือนกับว่ามันมีความรู้สึกของการถูกจ้องมองหรือไม่ก็กำลังถูกมองจากมุมไหนสักมุม ทั้งๆที่ในรถของเขามันก็ไม่ได้มีอะไรผิดแปลกไปจากเดิมเลย ก่อนที่หลังจากนั้นไม่นานที่ด้านหลังรถตรงตู้คอนเทนเนอร์นะครับมันจะมีเสียงเหมือนอะไรสักอย่างขูดกับตู้ เสียงที่ว่านี้มันเป็นเสียงดังขูดแรงๆจังหวะกับเสียงกุกกัก เหมือนกับมีอะไรเดินอยู่บนหลังคาตู้แล้วก็เดินไปขูดไป ไอ้เสียงที่ว่านี้ครับมันดังชัดเจนจนกระทั่งคุณโอต้องค่อยๆเบาเสียงวิทยุลง ซึ่งตัวเขาเองก็ไม่ได้อยากคิดอะไรเยอะนะครับตอนที่ได้ยินครั้งแรกเนี่ยเขาก็คิดในแง่ดี ว่าไอ้ทางที่เขาขับผ่านสองข้างทางมันจะมีต้นไม้ใหญ่ มันอาจจะเป็นเสียงกิ่งไม้ละมั้งที่มันขูดตู้คอนเทนเนอร์อยู่มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเพราะว่าขับรถใหญ่เข้ามาในซอยแคบ และยิ่งไปกว่านั้นก็คือเขาพยายามมองกระจกมองข้างมองซ้ายมองขวาแต่มันดันไม่เห็นอะไรเลยอะครับมันมีเสียงอย่างเดียวเลยก็คือบนหลังคาตู้คอนเทนเนอร์เท่านั้น เพียงแต่ว่าหลังจากนั้นไม่นาน จู่ๆในห้องโดยสารของรถคุณโอมันจะมีกลิ่นโชยเข้ามา กลิ่นที่ว่านี้มันจะเป็นกลิ่นอับๆเหม็นสาบเหมือนกลิ่นน้ำเน่าอะไรทำนองนั้น ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้มันไม่มีนะครับคุณผู้ฟัง และเขาเองก็ไม่ได้ไปขับรถลุยน้ำเน่าหรือว่าลงจากรถไปเหยียบน้ำอะไรพวกนี้มาเลย และในจังหวะนั้นเองขณะที่คุณโอกำลังงงๆกับกลิ่นที่มันโชยเข้ามาในตัวรถ ไม่นานนักเขาดันรู้สึกถึงเสียงของลมหายใจของใครบางคน ไอ้เสียงที่ว่านี้เนี่ยมันเป็นเสียงเหมือนคนหายใจแรงๆเหมือนกับเป็นสัตว์ใหญ่ที่อยู่ใกล้ๆแล้วก็หายใจมาจากหลังคาด้านบนห้องโดยสารของรถ เหนือหัวคุณโอเลย และด้วยความที่ไอ้เสียงที่ว่านี้มันดังชัดเจนขึ้น คุณโอเขาก็เลิกลักมองซ้ายมองขวามองกระจกข้างอีกครั้ง ก่อนจะเห็นเงาของอะไรบางอย่างที่มันโผล่มาจากด้านบนตู้คอนเทนเนอร์ มันเป็นเงาดำทะมึนที่รูปร่างลักษณะคล้ายกับคน เพียงแต่ว่าไอ้เงานั้นร่างกายมันดูบิดเบี้ยว มันดูผอมสูงแล้วก็ไต่ไปไต่มาอยู่ข้างตู้คอนเทนเนอร์ เท่านั้นแหละครับจากภาพที่เห็นคุณโอเขารู้ได้ในทันทีว่าไอ้ผู้หญิงก่อนหน้านี้ที่โบกรถอยู่ที่ข้างทางเธอน่าจะตามมาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณโอเขาตัดสินใจเหยียบเบรกแล้วก็เหยียบคันเร่งจนมิด พยายามเร่งความเร็วแบบกระชากเพื่อหวังให้แรงสั่นสะเทือนจากการออกตัวให้มันเหวี่ยงผู้หญิงคนนั้นให้ตกรถไป แต่เปล่าเลยเพราะว่าทันทีที่เขาเร่งเครื่องยนต์เสียงหายใจด้านบนหัวคุณโอมันก็เปลี่ยนเป็นเสียงกรี๊ดเสียงดัง มันเหมือนกับว่าผู้หญิงคนนั้นบนหลังรถเธอเริ่มคลั่ง แล้วไอ้เสียงกรี๊ดที่ว่านี้มันก็ดังกรีดแหลมแหลมจนคุณโอต้องปล่อยมือจากพวงมาลัยจังหวะหนึ่งแล้วก็เอามือทั้งสองข้างขึ้นมาอุดหูเอาไว้เพราะว่าไอ้เสียงที่ได้ยินเนี่ยมันแสบหูเหมือนกับคนมากรี๊ดอยู่ใกล้ๆซึ่งหลังจากนั้นเขาก็พยายามประคองรถแล้วก็เหยียบคันเร่งให้เร็วกว่าเดิม เป้าหมายแรกหลังจากนั้นที่มันผุดขึ้นมาในหัวเลยก็คือออกจากถนนเส้นนี้ให้ได้ ตัวเขาเองขับรถมาด้วยความเร็วเต็มที่เลยครับพยายามมองแค่ถนนด้านหน้าอย่างเดียวเท่านั้นไม่สนเสียงกรี๊ดที่มันดังอยู่บนหัวด้วย ก่อนที่หลังจากนั้นไม่นานทุกอย่างมันจะเงียบไปไม่ว่าจะเป็นเสียงเดินบนหลังตู้คอนเทนเนอร์หรือเสียงขูดไปขูดมาหรือแม้แต่เสียงกรี๊ดที่มันดังก่อนหน้านี้ แต่ถึงอย่างนั้นความโล่งใจมันก็อยู่ได้ไม่ถึงนาทีเพราะว่าหลังจากนั้นไม่นานมันดันมีเสียงตุบเสียงดังสนั่นที่หลังคาห้องโดยสารด้านบนหัวคุณโอ ไอเสียงที่ว่านี้มันเป็นเสียงดังหนักมากๆเหมือนกับว่ามันมีอะไรหนักๆหลายสิบโลหรือไม่ก็อาจจะร้อยโล ตกลงมาที่หลังคาบนหัวเขา แล้วหลังจากนั้นเพียงเสี้ยววินาที มันจะมีเสียงกระแทกกระจกหน้ารถอย่างรุนแรงจนตัวรถสะเทือนไปหมด ซึ่งไอ้จังหวะที่เสียงกระแทกรอบที่สองมันดังขึ้นที่กระจก มันเป็นจังหวะเดียวกันกับที่คุณโอขับรถฝ่าเงามืดของต้นไม้ใหญ่ ซึ่งภาพตรงหน้าตอนนั้นคือเขาเห็นรอยร้าวเป็นทางยาวตรงกลางกระจกแล้วก็ลากยาวจนสุดมุมกระจกทั้งสองข้าง ซึ่งด้วยสัญชาตญาณครับพอเห็นอะไรที่มันตกใจตรงหน้าเหมือนกับมีอะไรตกลงมาต่อหน้าต่อตาเป็นครั้งที่สอง ตามสัญชาตญาณของคนเราคุณโอเขาก็เลยเบรกรถทันที และด้วยความที่รถมันใหญ่แล้วก็เบรกกระทันหันมันก็เลยทำให้ทั้งหัวลากทั้งรถพ่วงทั้งตู้คอนเทนเนอร์ด้านหลังมันสะบัดไปมา ก่อนที่รถทั้งขบวนจะค่อยๆชะลอตัวลงอย่างรวดเร็ว แล้วมันก็เป็นจังหวะเดียวกันที่รถคันนี้ที่คุณโอขับ มันขับเข้ามาจอดอยู่ใต้ไฟทางของเสาไฟข้างถนนต้นหนึ่ง และจากความสว่างของไฟที่คุณโอเห็นเนี่ยแหละ มันก็เลยเผยรายละเอียดตรงหน้าให้คุณโอเห็นได้อย่างชัดเจน ว่าไอ้สิ่งที่มันตกลงมาที่กระจกหน้ารถก่อนหน้านี้ มันคือผู้หญิงคนเดิม เธอคนนี้ไม่ได้ยืนอยู่ที่ข้างถนนหรือว่ายืนอยู่บนตู้คอนเทนเนอร์เหมือนก่อนหน้านี้แล้ว เพราะว่าตอนนี้เธอมายืนอยู่ที่กระจกรถ แล้วก็ใช้ขาทั้งสองข้างย่ำกระจกรถไปมา เหมือนพยายามใช้แรงทั้งหมดที่มีกระแทกกระจกรถให้แตก เพื่อที่จะพยายามเข้ามาหาคุณโอในตัวรถ เธอเผยให้คุณโอเห็นว่าเธอมีผมยาวดำสนิท แล้วก็รุงรังปิดใบหน้าเธอไปหมด โดยที่สิ่งเดียวที่สามารถเห็นได้จากใบหน้าของเธอนั่นก็คือรอยยิ้ม ผู้หญิงคนนั้นเธอกระทืบเท้าใส่กระจกไปมาเป็นจังหวะหลายครั้ง พร้อมกับยิ้มกว้างไปด้วย ในตอนนั้นครับ ด้วยทั้งความกลัวและความตกใจ คุณโอทำอะไรไม่ถูกเลย ร่างกายของเขามันขยับไม่ได้ เหมือนกับว่าเขาถูกตรึงเอาไว้กับเบาะรถ มือเขาจับเกร็งอยู่ที่พวงมาลัย ขาทั้งสองข้างเหยียบเบรกค้างเอาไว้แน่น ก่อนที่ตัวเขาเองจะกรีดร้องด้วยความกลัวออกมาอย่างสุดเสียง พร้อมกับปล่อยมือจากพวงมาลัยเอาขึ้นมาปิดหน้าเอาไว้ ก่อนที่ทุกอย่างจะดับวูบไป คุณโอเขาตื่นขึ้นมาอีกทีหนึ่งก็คือในเช้าวันรุ่งขึ้นแล้วครับ แดดมันส่องเข้ามาในห้องโดยสารจนทำให้เขารู้สึกตัว โดยที่ไอตอนที่ลืมตาตื่นขึ้นมา สิ่งที่เขาเห็นคือรถของเขากำลังจอดอยู่บนถนนลาดยางเส้นเล็กๆเส้นหนึ่งที่มีต้นไม้ขึ้นรกทั้งสองข้างทาง แล้วไอ้จุดนั้นน่ะไม่มีบ้านคนเลย ไม่มีรถวิ่งผ่านมาเลยสักคันด้วยซ้ำ เขาไม่รอช้ารีบสำรวจตัวเองทันที แล้วก็โชคดีนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้บาดเจ็บอะไรเลย ซึ่งไอ้สิ่งที่มันน่าแปลกใจที่สุด มันคือกระจกหน้ารถที่เขาเห็นว่ามันแตกร้าวเมื่อคืน ในตอนนี้ที่เขาลืมตาตื่นขึ้นมา กระจกหน้ารถมันดันเป็นปกติทุกอย่าง ไม่มีรอยร้าวเลยแม้แต่นิดเดียวด้วย เขาลองเอามือลูบกระจกดูนะครับ ก็เห็นว่ากระจกมันเรียบเนียนเหมือนเดิม เหมือนกับว่าก่อนหน้านี้มันไม่มีอะไรเกิดขึ้น แม้กระทั่งเขาเดินลงจากรถไปเดินดูรอบรถเนี่ยนะครับ รถของเขาตู้คอนเทนเนอร์ด้านหลังก็ไม่มีร่องรอยอะไรเลยสักอย่าง ไม่มีรอยขีดข่วนลึกๆเลยแม้แต่นิดเดียว ซึ่งจากเรื่องราวที่เขาเจอนี้เนี่ยแหละ เขาก็เลยคิดว่าเขาฝันร้ายหรือเปล่า แต่ถ้ามันเป็นฝันร้ายมันก็เป็นฝันร้ายที่มันสมจริงมากๆ ทั้งเสียงกระแทก ทั้งเสียงกระจกแตก ทั้งใบหน้าของผู้หญิงเมื่อคืน เขาไม่รอช้าครับ รีบสตาร์ทรถ ขับรถตรงไปยังโกดังที่วังน้อยทันที แล้วไอ้ตอนที่ไปถึงอ่ะ มันเลยเวลาหมดแล้วครับ ต้องรอเวลายาวนาน แล้วก็รอรถคันอื่นที่เขามาตามคิวนะครับ โหลดของให้เสร็จให้หมดก่อน แล้วก็เหลือเป็นคิวที่มันเป็นคิวเสริมของคุณโอเองเป็นคันเกือบเกือบสุดท้าย ซึ่งในระหว่างที่รอโหลดของ คุณโอเองก็ได้คุยกับพี่คนขับรถคนหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่าพี่สมศักดิ์ พี่สมศักดิ์แกจะเป็นคนเก่าคนแก่ในวงการนี้ แล้วก็ประจำอยู่ที่โกดังวังน้อย ที่คุณโอเองเอาของไปโหลดลงนั่นแหละ โดยหลังจากที่พี่แกได้ฟังเรื่องราวของคุณโอ พี่สมศักดิ์แกก็เงียบไปพักหนึ่ง แล้วก็บอกกับคุณโอมาว่า ไอ้ถนนสายนั้นน่ะนะมันเฮี้ยนจริงๆ แกเล่าให้ฟังว่าถนนที่คุณโอใช้เป็นทางลัดนั้นมันเป็นถนนเก่าที่มันถูกตัดใหม่แล้วก็พยายามบำรุงพยายามซ่อมถนนมาหลายรอบแล้ว แต่ชาวบ้านในพื้นที่ก็ไม่อยากจะขับรถผ่านมากมายนัก ไม่ว่าจะเป็นรถใหญ่รถกระบะหรือแม้แต่รถมอเตอร์ไซค์เอง เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นครับมันเคยมีเหตุเหตุหนึ่งที่เกิดขึ้นมาหลายปีมาแล้ว มันมีรถบรรทุกที่เบรกแตกแล้วก็ชนเข้ากับรถเก๋งสีดำคันหนึ่งที่วิ่งสวนมา และมันก็แน่นอนครับคนที่อยู่ในรถเก๋งมันคือผู้หญิงที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่เลยคนหนึ่งที่เกิดอุบัติเหตุ และเห็นว่าเธอกำลังเป็นเจ้าสาวด้วยนะกำลังเดินทางไปบ้านสามีเพื่อแต่งงาน แล้วในรถของเธอเนี่ยก็ยังคงมีชุดเจ้าสาวมีชุดเจ้าบ่าว คือเหมือนกับว่าเพิ่งไปรับชุดเจ้าบ่าวเจ้าสาวมาจากร้านงานแต่งนั่นแหละ พี่สมศักดิ์บอกว่าทั้งชาวบ้านทั้งคนแถวนั้นต่างบอกกันเป็นเสียงเดียวกัน ว่าวิญญาณของผู้หญิงในเก๋งดำที่เกิดเหตุน่ะยังคงวนเวียนอยู่บนถนนเส้นนั้น เธอยังคงไม่ไปไหนเหมือนกับว่าเธอกำลังรออะไรบางอย่าง แล้วไอ้การที่เธอปรากฏตัวให้เห็นได้ชัดเจนขนาดนั้นน่ะ มันอาจจะเป็นเพราะว่าคุณโอขับรถพ่วงหรือเปล่า รถพ่วงที่ครั้งหนึ่งมันเคยเป็นสาเหตุที่ทำให้เธอเสียชีวิต คือพอเธอตายไปนะครับเธอก็โกรธเกลียดรถพ่วงแบบไม่เลือกหน้าเลย ไม่ว่าจะเป็นรถพ่วงคันไหนที่ขับผ่านถนนเส้นนั้น ส่วนใหญ่แล้วจะเจอ เจอเธอบ่อยครั้งไม่ว่าจะเป็นช่วงกลางวันหรือกลางคืน แต่ส่วนมากแล้วเห็นเขาว่าจะเป็นช่วงกลางคืนน่ะนะครับคุณผู้ฟัง และจากเรื่องราวนี้ที่คุณโอทราบมาเนี่ยแหละ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาครับถนนทางลัดนี้เขาไม่ไปอีกเด็ดขาด แล้วเห็นว่าตอนนี้ก็พยายามปรับปรุงแล้วนะครับทำท่อน้ำใหม่ทำริมทางใหม่ มีร้านค้าบ้างประปราย แต่ท้ายที่สุดมันก็ไม่ค่อยมีใครใช้ทางลัดเส้นนั้นอยู่ดี เรื่องราวนี้ของคุณโอครับคุณผู้ฟัง จริงๆอ่ะผมพอจะเห็นภาพนะว่ามันเป็นทางลัดในบายพาสอีกทีนึงถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังไปชลบุรีหรือแม้แต่ไปพัทยานะครับมันจะมีเส้นมอเตอร์เวย์เส้นหนึ่งที่มันเป็นตัดใหม่เขาเรียกว่าบางวัวหรือเปล่านะจำไม่ได้ เออถ้ามันมีทางออกแยกมันจะมีเส้นที่มันเป็นขากลับเข้ากรุงเทพนะครับมันจะมีบายพาสแยกหลายเส้นเลย คือสามารถออกได้ไปอยุธยาไปอะไรก็แล้วแต่น่ะ ผมไม่แน่ใจนะว่าเป็นจุดไหน แต่แน่นอนว่ามันจะเป็นจุดขากลับกรุงเทพแน่นอน และผมก็พอจะเคยมีประสบการณ์เนี่ยนะครับผ่านถนนเส้นนั้นตอนที่มันเป็นช่วงเทศกาล คุณผู้ฟังลองคิดดูสิช่วงเทศกาลรถมันเข้าออกต่างจังหวัดมันเยอะอยู่แล้วครับ คนที่อยู่ชลบุรีก็ออกต่างจังหวัดนอกชลบุรีก็มีเหมือนกันนะมันก็เลยทำให้รถติดสะสมอะไรแบบนั้น และมันก็แน่นอนครับ ดวงวิญญาณของผู้หญิงคนนั้นถ้าเกิดตามเรื่องเล่าจริงๆอะนะครับ เธอก็น่าจะอยู่บนถนนเส้นนั้น จุดๆนั้นที่เธอเคยเสียชีวิตหรือเปล่า แต่ว่าเธออยู่ทำไมหรือว่าเฝ้ารอใคร ตรงจุดนี้ไม่มีใครรู้จริงๆนะครับ แต่เห็นว่านะคนที่เจอบ่อยๆอ่ะจะเป็นคนขับรถบรรทุก คนขับรถพ่วง แต่ถ้าเป็นชาวบ้านทั่วไปเขาว่ากันว่าเคยเจอครับ แต่ก็ไม่ได้บ่อยมากมายนัก และคุณผู้ฟังล่ะครับ คุณเคยขับรถผ่านมอเตอร์เวย์เส้นนั้นหรือเปล่า เส้นที่จะมีเหมือนเขาเรียกว่าอะไร community mall ไหมที่มันแบบข้างทางแล้วก็มีปั๊มน้ำมัน มีของกินเยอะๆอ่ะ มีร้านกาแฟเยอะๆ เออ ตรงนั้นอ่ะผมเคยแวะอยู่ ตอนที่ไปชลบุรีอ่ะนะครับ หรือคุณคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้ก็คอมเมนต์ลงที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมและทีมงานอ่านและตอบกลับคุณทุกข้อความอย่างแน่นอน และคุณผู้ฟังสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆครับ เพียงแค่คุณกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ หรือกดแชร์ไปที่ไหนก็ได้สักที่ที่คุณต้องการ หรือจะสมัครสมาชิกกับทางช่องก็ได้เช่นเดียวกันครับ ทุกคนดูนี่ครับ Powerbank อันนี้ครับ มันเป็น Powerbank แบบแม่เหล็กที่มันเป็น MagSafe อะนะครับ ของจริงเนี่ยบางมากนะครับ สามารถพกพาไปไหนง่ายๆ แล้วก็น้ำหนักเบาสุดๆ ซึ่งความจริงแล้วมันมี สอง ขนาด มันมี ห้าพัน แอมป์กับ หมื่น แอมป์ ตัวในคลิปเนี่ย ห้าพัน แอมป์ พกพาได้สะดวกเพราะว่าน้ำหนักเบามากๆ ถ้าเป็น iPhone นะครับ สามารถชาร์จได้ประมาณ สอง รอบ Powerbank ไร้สายตัวนี้เป็นแบบ Fast Charge นะครับ ชาร์จเร็วและยืนยันด้วยคุณภาพหลายสัญลักษณ์หลังตัวสินค้า และถ้าหากคุณไม่ชอบลายเสือเหมือนผมครับ CASEBANG ตัวนี้ก็ยังมีอีกหลากหลายลายให้คุณเลือก สามารถพกพาสะดวกพร้อมไปกับคุณในทุกๆวัน แบบไม่ต้องพกสายชาร์จอีกเลยตลอดไป สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบ ไว้เจอกันใหม่กับ หนึ่งร้อยแปด เรื่องหลอนใน episode หน้า ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดีนะครับ